สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมอมินจะมา random นะคะ ในหัวข้อที่ว่านะคะที่คุณกับเขานิ่งเงียบกันไปเนี่ย เขาเป็นอย่างไร เขาคิดยังไงกับเรา มีโอกาส take action ไหมตรงนี้นะคะ ดวงที่หมอจะ random ตรงนี้ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกราศีเลย แต่ใช้วิจารณญาณนะคะ เพราะว่าหมอต้องพูดแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นดวงสุ่ม นะคะ อะไรดีๆก็เก็บไว้ ไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ ตรงนี้เนาะ ขอให้คุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงครูบาอาจารย์และนึกถึงหน้าคนคนนั้น แม่หมอจะมาดูพลังงานนะคะ ของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนเนาะว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะทุกคน นะคะ ใบแรกเลย10ถ้วย10ถ้วยนี้นะคะ แม่หมอบอกเลยว่าบางท่านเคยอยู่กับใครเป็นครอบครัวมาก่อน ไม่ว่าจะแต่งงานจดทะเบียนหรือไม่จดก็ตามนะคะ ตรงนี้บางท่านมีลูกด้วยกันก็ได้ หรือ บางท่านนะคะไม่ได้ถึงกับต้องย้ายไปอยู่ด้วยกัน แต่คุณรัก คาดหวังที่อยากจะเป็นอนาคตกับเขา เติมเต็มให้กับเขาทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ10ถ้วยนะคะ มีความอบอุ่นอยู่ตรงนั้น มาดูต่อมานะทุกคน5ไม้เท้า นะคะหมอขออ่านยกกับใบนี้นะ ความรักของคุณบางคนมีเรื่องครอบครัว ถ้าไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขา ที่มามีปัญหาหรือ คุณพ่อคุณแม่เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องทำให้เราวุ่นวาย นะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องทัศนคติเราสองคน แต่แทนที่มันมีคนหมู่มากเข้ามาแทนที่จะมาช่วยให้อะไรดีขึ้นกลับกลายมาเป็นว่าให้เราวุ่นวาย เรื่องคนหมู่มากเพิ่มเติมนะ มาดูต่อมานะคะ ตรงนี้นะ The Lover นะคะ มันมีความรู้สึกดีและรักอยู่ตรงนี้ The Lover ตรงนี้มันหมายถึงความรัก นะคะ อยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ มาดูต่อนะ The Lover หรือคุณคุยกับใครสักคนที่เขามีทางเลือกตัวเลือกมีเสน่ห์ก็ได้ แต่ถ้าไพ่ใบนี้มันขึ้นฝั่งคุณ ช่วงนี้คุณนั่นแหละค่ะที่มีเสน่ห์นะ แต่คุณยังคงคิดถึงใครบางคนอยู่ก็ได้ มาดูใบต่อมา6ถ้วย หมอมินว่าช่วงนี้คุณอาจจะได้ไปสถานที่เก่าๆ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ บรรยากาศเก่าๆ หรือคนเดิมๆ วนกลับมาหรือไพ่ใบนี้นะคะ คุณอาจจะยังนึกถึงคนเดิมๆได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ บางคนเป็นความรักที่อายุต่างกันได้ด้วยนะ King of Wands นะคะ ตรงนี้ ไพ่ตรงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ หมอมินว่าช่วงนี้คุณตั้งหน้าตั้งตา โฟกัสเรื่องเงินเรื่องทอง เพราะว่าไม่อยากคิดเรื่องวุ่นวาย เรื่องความรักนะคะ ตรงนี้พยายามเอาตัวเอาใจนะคะ อยู่กับเพื่อน หรือบางท่านก็อยู่คือไปโฟกัสเรื่องที่เราจะทำตรงนี้นะคะ หรือคุณมีความรักที่ไม่ใส่ใจอาจจะเป็นที่เขางานเยอะงานมาก คิงถือไม้เท้าอย่าลืมนะ ทำงานขมักเขม้นกับบางสิ่งบางอย่างได้ด้วย 5เหรียญ มันมีความรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้ บางท่านอาจจะคิดว่าทำไม ฉันถึงรู้สึกเหน็บหนาวจังเลย แต่ดูนะคะ ทั้งคู่อยู่ท่ามกลางหิมะทั้งคู่เหน็บหนาวทั้งคู่ แต่คุณน่าจะเคยตามเขาละ เคยง้อ เคยขอโทษก่อน แต่ตอนนี้หมอมินว่าเลยนะ ตรงนี้เหมือนคุณเอาตัวเอาใจไปโฟกัสสิ่งอื่นอย่างอื่นเพื่อเบี่ยงเบน แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะลืมเขานะคะ หรืออยู่ในสภาวะ5ไม้เท้าบวก5เหรียญเนี่ย เรามีปัญหากันแล้วเราไม่คุยไม่เคลียร์ ต่างคนต่างนิ่ง นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ มาดูต่อมา 9เหรียญ ที่จริงคุณเป็นคนที่มั่นคงนะ ทรัพย์สินเงินทองมีความมั่นคง มีความมั่นใจในตัวเอง 9เหรียญนี้ยังบ่งบอกได้ว่าคุณอยู่ได้ นะ ไม่ได้แปลว่าคุณอยากจะโสดนะ แต่หมายถึงว่า คุณก็คิดถึงแหละเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ แต่ไม่มีเขาไม่ได้แปลว่าเราอยู่ไม่ได้ เงินทองก็มีทรัพย์สมบัติมากมายนะคะ การเงินคุณดีมากเลยนะตรงนี้ แต่ตัวคุณหมอว่าคุณกำลังดูแลตัวเองได้ด้วยนะคะ บางท่านดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพ บางคนก็ นะคะ balance กับตัวเอง บางคนก็ นะคะ ออกกำลังกายให้ตัวเองสวยขึ้น ดูดีขึ้น คือการเปลี่ยนแปลงกับตัวเองก็ได้นะคะ ตรงนี้ มาดูต่อนะ คุณก็นิ่งแล้วนะ The Fool คุณวางแผนที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงหรือเปล่า ช่วงนี้นะคะ หรือความรักครั้งนี้หมอบอกเลยว่า1ถ้วยที่คุณถืออยู่ในมือ The Fool นี้เป็นเลข0นะคะ ตรงนี้นะ เลข0คือดาวมฤตยูนะคะ ทุกคนทุกท่าน บางสิ่งบางอย่าง นะคะ ตรงนี้มันอาจจะห่างมาหรือเงียบนิ่งไป มันอาจจะทำให้บางท่านรู้ใจตัวเองมากขึ้นว่าเราต้องการอะไรก็ได้ นะคะ ตรงนี้ มาดูฝั่งเขากันบ้างนะว่าเป็นอย่างไร หรือคุณเจอความรักที่เขาไม่ค่อยแคร์เรานะ The Fool นะคะ ตรงนี้ ทำตัวไม่แคร์เรา หรือไม่ได้สนใจ หรือเขาไม่ค่อยมีสถานะให้เรา คุณอาจจะคิดอย่างนั้น หรือความสัมพันธ์เขาไม่ได้ชัดเจนอะไรหรือเปล่าได้ด้วยนะ มาดูต่อมานะคะ ทุกคนทุกท่าน มาดูฝั่งเขากันบ้าง นะคะ มาดูฝั่งเขานะ เขาเป็นอย่างไร นะ ค่ำคืนนี้นะคะ หมอมิน random นะคะ ทุกวันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ตรงนี้ 9ถ้วย คุณมี9เหรียญจำได้ไหม เขาก็มี9ถ้วย เราทั้งคู่ต่างมีอีโก้ด้วยกันทั้งคู่นะ บางครั้งนะคะ เช่นเรามีปัญหากัน เราก็ ต่างคนต่างเงียบนะคะ หรือไม่แน่คุณอาจจะเคยพยายามแล้วก็ได้ ดูนะคะ คนนี้9ถ้วยเขาก็คิดว่าเขามีดี แสงสว่างตรงนี้แปลว่าเขาคิดว่าเขามีเงินมีทองมีความมั่นคง และมีความมั่นใจในตัวเอง มีอีโก้ในตัว นะเห็นไหม ท่าทางที่แบบหยิ่งๆของเขา แต่ เขาก็มีคนมาจีบมาชอบมาแอลเหมือนกัน แต่หมอว่าเขาก็ไม่ได้ต้องการใครนะ ลายล้อมอยู่แต่เขาไม่ได้เลือกหยิบใคร มาดูไปต่อมานะคะ นี่ตัวตนของเขาขึ้นมาแล้ว ตรงกับใครบ้าง ถ้าตรงก็ช่วยแชร์เป็นค่าครูให้หมอด้วยนะคะ ควีนถือไม้เท้า หมอลืมพูดไปเนาะ ที่ผ่านมาคุณคุยกับใครบ้าง ที่หมอเห็นมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกตรงนี้ขึ้นมานะคะ เด่น แล้วก็คนทางไกล และคนอายุที่แตกต่างคุณ ควีนถือไม้เท้า ช่วงนี้เหมือนคุณเลยเนาะ ดูตรงนั้นค่ะ คุณเป็นคิงถือไม้เท้า เขาเป็นควีนถือไม้เท้า ความหมายคือ มันเหมือนเขาสนใจเรื่องเงินทอง แต่ถ้าอย่าลืมนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้เป็นคิงถือไม้เท้า อันนี้ควีนถือไม้เท้า มันเหมือนพวกคุณคิดถึงกันอยู่เพียงแต่เราไม่แสดงออกต่างคนต่างนิ่ง นะ ไม้เท้านี่สื่อถึงหมายถึงธาตุไฟหมายถึงไฟมีความร้อนแรง เขายังต้องการคุณอยู่ นะคะเพียงแต่ท่าทางที่มีอีโก้ก็ได้นะ ตรงนี้มาดูต่อมาเขาทำอะไรอีกนะคะ เขาอาจจะโฟกัสเรื่องเงินทอง Star อันนี้กุมภ์ลัคนากุมภ์นะ ที่ผ่านมาหมอพูดเลยว่าณตรงนี้มันเหมือนตัวเขาก็รู้สึกว่าเขาโดดเด่นเขามีชื่อเสียงมีเงินมีทองมีความมั่นใจ มันเลยรู้สึกว่า เขา ไม่ได้ง้อเรา แต่ในความรู้สึกหมอพูดว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ นะคะตรงนี้ มาดูต่อนะ เหมือนเขากำลังเริ่มต้นงานมา The Fool เหมือนคุณเลย นะคะตรงนี้เหมือนเขาก็พยายามนะหิวใจตัวเองไปอยู่กับเพื่อนกับฝูง แต่คุณทั้งคู่ถือถ้วยคนละใบ ยังคงคิดถึงกันอยู่ นะคะ ตรงนี้ เพียงแต่ช่วงพักเบรกนะคะ มาดูต่อเขาทำอะไร สี่ไม้เท้านะคะ คุณกับเขาคงคาดหวังที่จะอยู่ด้วยกันมั่นคงนะคะ ตรงนี้ หมอมินว่าถ้าเป็นสี่ไม้เท้าเหมือนเขาน่าจะตั้งหน้าตั้งตา ประสบความสำเร็จอาจจะเรื่องเงินเรื่องงานที่เขากำลังทำอยู่ได้ด้วย10ถ้วยเหมือนคุณเลยทุกคนทำไมไพ่เหมือนกันเลย หมอมินว่าคุณกับเขาน่าจะวางแผนที่จะอยู่ด้วยกัน บางคนก็เป็นครอบครัว บางท่านมีลูกด้วยกัน นะหรือที่หมอบอกนะ บางคนก็คือคุณเคยอบอุ่นและเติมเต็ม ซึ่งกันและกันหมอว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ นะ The Death ราศีพิจิกลัคนาพิจิก นะน้ำตาอยู่ตรงนี้นะคะหมอมินว่าการที่ห่างออกมาหรือบางคน อาจจะคิดว่าจบกันไปแล้วหรือเปล่า บางทีมันก็อาจจะ restart ใหม่ เหมือนกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ตัวเขาณตอนนี้ถามว่าเขาเป็นยังไงหมอเห็นไพ่โสดนะ แต่มีคนเข้ามาจีบมาคุยมาแอลเขาแต่เขาไม่ได้เลือกใคร นะช่วงเวลาที่เขาพักผ่อนพักใจอยู่กับเพื่อนฝูง โฟกัสเรื่องเงินเรื่องทอง นะ หมออ่านตามไพ่หมอนะ บางคนความรักอยู่ไกลกัน นะคะอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน สามไม้เท้านี่หมอพูดเลยนะเขามองอะไรอยู่ หมอว่าเขารอ โอกาสรอจังหวะ รอเวลาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ นะคะ5ดาบ ก่อนหน้านี้มี5ไม้เท้าจำได้ไหม มันมีเรื่องความไม่เข้าใจเกิดขึ้น มันมีคนที่มี ลักษณะชอบเอาชนะ มีอีโก้นะตรงนี้ แล้วก็ ลักษณะเขาเป็นคนที่มีอีโก้อาจจะชอบพูดจิก พูดเหน็บแนมนะคะหรือไม่ค่อยยอมลงให้คุณก็ได้นะ ช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกัน มาดูพลังงานความคิดที่เขามีต่อคุณบ้าง นะคะ มาดูพลังงานความคิดที่เขามีต่อคุณนะคะ เขาคิดและรู้สึกไงคุณ นะเขาคิดถึงเราไหมเขาอยาก take action ไหมอะไรแบบนี้นะคะ หมอมินอ่านตามไพ่สดๆเลยนะมาลุ้นไปด้วยกันนะทุกคน นะคะ ควีนถือเหรียญอันนี้ธาตุดินกันผสมมังกร เขาบอกว่า คุณเป็นคนที่มั่นคงนะเงินทองทรัพย์สินความมั่นใจ แล้วเขาก็คิดว่าคุณนิ่งไปเหมือนกัน นะคะคุณก็ดูหยิ่งๆเขารู้ทันคุณหมดแล้วว่าคุณก็คงไม่ง้อเขามั้งคุณก็นิ่งไปแล้ว นะคะใบนี้นะ นะคะ2เหรียญคุณเห็นไหม เขาบอกที่ผ่านมาเขาพยายาม balance ก็ได้ และความในใจเขานะคะคือการวนนะคะทุกคนเขาอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์อีกนะแต่เห็นคุณนิ่งๆไปเหมือนกัน นะคะเขาคาดหวังที่คุณจะมาง้อเขาหรือเปล่านะคะ10ถ้วยหมอพูดเลยว่าคุณคือความอบอุ่นเลยทุกคนคุณคือความเติมเต็มของเขา เขานึกถึงคุณนะ ภาพนี้นะคะเขานึกถึงคุณ เนี่ยเห็นไหมอยู่กันจนแก่จนเฒ่าเขาก็นึกถึงคุณ คุณคือความอบอุ่นคือความเติมเต็มแหละเขานึกถึงภาพใครไม่ออกนอกจากคุณอยากวนกลับมาแต่เขาบอกคุณนิ่งไปเหมือนกันนะ คุณไม่ต้องการเขาแล้วหรือเปล่า The Emperor นะคะอันนี้ เนาะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหมออ่านแล้วนะถ้าหมออ่านธาตุอะไรแล้วหมอจะไม่อ่านเพิ่มหมอบอกแต่ว่าคนนี้เป็นคนต่างชาติได้ด้วยหรือ The Emperor เนี่ยไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตามเขาสร้างเนื้อสร้างตัว นะคะด้วยน้ำพักน้ำแรงทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นลักษณะผู้นำ ยอมไม่ค่อยเป็น นะคะ เขาบอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณมาก แต่ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าอาจจะปากหนักนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะง้อไม่เก่งได้ด้วยนะคะง้อแบบอื่นนะถ้า Emperor จะง้อคุณด้วยแบบไหนรู้ไหมคะ ง้อคุณด้วยทรัพย์สินเงินทองข้าวของซื้ออะไรให้ นะคะ ถ้าจะง้อนะคะจะง้อแบบนี้เขาจะไม่ขอโทษแบบนี้ขอโทษก็จะบอกถ้าขอโทษนี่เขาก็เหมือนเขาจะไม่พูดคำขอโทษนะ Emperor เขาจะเหมือนซื้ออะไรให้เรามากกว่า นะคะทักเรามาไม่มีคำขอโทษนะ แต่ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนนะคะ คิงดาบ นะคะเขาส่องคุณนะ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุน King of Swords อะเนาะเขาบอกที่ผ่านมาเขาพูดตรงกับคุณไหมเคยว่าร้ายปากร้ายกับคุณหรือเปล่าตอนนี้เขารู้ตัวแล้วนะเขาอยากเปลี่ยนแปลงทำนะคะสองเหรียญคือการ balance คือคนเรานะคะถ้าไม่เงียบไม่นิ่งไปจริงๆ จะไม่รู้ใจตัวเอง ไพ่ตรงนี้นะ เขาอาจจะคิดว่าเขาสูญเสียคุณไปหรือเปล่าทุกคน นะคะ เขาเบื่อความรู้สึกนี้เบื่อที่คุณนิ่งเหมือนกันเบื่อที่คุณไม่ทักมาหรือง้อหรือเบื่อตัวเองก็ได้ว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่ทักเขาไปคิดถึงเขาขนาดเนี้ยทำไมฉันเป็น Emperor ที่ปากหนัก นะทำไมฉันอยากวนกลับมาแต่ทำไมฉันนิ่งอ่ะ เขาอาจจะเบื่อความรู้สึกตัวเองก็ได้นะที่มันทำอะไรไม่ได้ตามที่คิดนะคะคิดแบบนึงแต่ทำอีกแบบนึง นะคะตรงนี้ หรือสิ่งที่เขาคิดว่าเขาเลือกใช่แล้วมันไม่ใช่สำหรับเขาแล้วเขาเบื่อ ในชีวิตบางสิ่งบางอย่างที่เขาคิดว่ามันใช่สำหรับเขาแต่มันไม่ใช่นะคะตรงนี้ได้ด้วยนะมาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ หมอพูดเลยว่าเขาส่องคุณเขารู้นะว่าคุณก็อยู่ได้ไม่มีเขามีเงินมีทองมีหน้าที่ความสำเร็จ นะช่วงนี้หมอพูดเลยว่าคุณเปลี่ยนแปลงเขามองเขาส่องคุณก็คิดว่าคุณเปลี่ยนแปลงเยอะมากสวยขึ้นดูดีขึ้น มั่นใจในตัวเองมากขึ้นหรือคุณไม่ต้องการเขาแล้ว คุณนิ่งเงียบไปอ่ะเขาอึดอัดมากเลยนะตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ นะคะ ไม่มีใครอีกแล้วล่ะค่ะทุกคนเขาอยากอยู่กับคุณนะอยากอยู่เป็นแฟนมีความมั่นคง นะคะตรงนี้อยู่กับคุณนี่แหละบางคนเจอความรักต่างชาติได้ด้วยนะคะ Emperor หมอลืมพูด เนี่ยเห็นไหม10เหรียญ10ถ้วยเนี่ย ขึ้นมาตีคู่เลยค่ะทุกคนเขาอยากอยู่กับคุณจนแก่จนเฒ่าอยู่เป็นครอบครัวนะหรือถ้าท่านใดที่คบกับใครมานานแล้วอยู่กันมา4ปี5ปีนะคะหรือ2ปีขึ้นก็ตามคนคนนี้เขาอยากอยู่กันเป็นครอบครัว หรืออยากวนกลับมาเป็นรักที่มั่นคงกว่าเดิมนะคะ เขาโอ้หมอพูดเลยเขาอึดอัดนะเนี่ยเขาเครียดเขาอึดอัดกดดันมากเลย นะคุณอาจจะเคยคุยกับเขาตอนกลางคืนเคยทักมา แต่ตอนนี้เขารอคุณจนเครียดนอนไม่หลับแล้วค่ะตรงนี้ ตาแบ้วเลยนะ <laughs> เนาะมันดึกแล้วทำไม ตาฉันยังใสปิ๊งเลยทำไมฉันไม่หลับไม่นอน นะคะได้แต่รอแล้วรอเล่าทำอะไรไม่ได้ได้แต่นั่งเบื่อนั่งเซ็งได้แต่คิด นะคะว่าทำไมฉันไม่ทำแบบนั้นไม่ทำแบบนี้ทั้งที่มีใจคิดถึงคุณ มาดูกันนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณค่ำคืนนี้นะเขาจะ take action ไหมเครียดมากเลยตอนนี้อึดอัดกดดัน นะคะ เขาบอกว่า ขอโทษด้วยนะที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้เติมเต็มให้คุณจนคุณต้องหันหลังไปหรือคุณจากเขาไปแล้วจริงๆ เห็นไหมคะเขาน่าเศร้ามากสิ่งที่คุณเงียบนิ่งเนี่ยทำให้เขาเศร้านะคะทุกคนเขาคิดว่าคุณเดินจากเขาไปแล้วก็ได้ ในสิ่งที่เขาทำไม่แคร์ใส่คุณหรือเคยพูดอะไรที่ไม่น่ารักกับคุณนะการเงียบนิ่งไปเนี่ย นะคุณหันหลังให้เขาแล้วหรือเปล่าเขาอาจจะถามคุณแบบนี้นะคะ นะคะ6ดาบนะคะตรงนี้ หมอพูดเลยว่าเขาคิดถึงคุณนะเหมือนเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะตรงนี้ นะเขารอเวลาที่อยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณหรือตอนนี้คุณ move on จากเขาไปแล้วหรือเปล่า สเตนหมอพูดเลยว่าคุณเป็นความรักที่ซื่อสัตย์เป็นความรักที่จริงใจอยู่กับคุณเขารู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น ไฟที่จุดอยู่นี้เขายังต้องการคุณนะคะทุกคนเพียงแต่เขาคิดว่าคุณไม่ได้แคร์เขาแล้วหรือเปล่าไม่ได้สนใจแล้วหรือเปล่าคุณนิ่งเงียบไปเนี่ยแหละค่ะ ใช่ไหม เขาก็นิ่งคุณก็นิ่งเลยเขาเลยคิดว่าคุณไปจากเขาแล้วเขาเครียดมากเลยค่ะตอนนี้ได้แต่ส่องนะอึดอัด ความรักนี้นะคะหมอพูดเลยว่าถ้าตัวเขา มีแต่รับจากคุณอยู่ฝ่ายเดียวตอนนี้เขารู้แล้วเห็นไหมคะตาช่างเนี่ย นะตรงนี้อาจจะเป็นใครสักคนที่เป็นผู้ให้อย่างเดียวส่วนคนอีกคนนึงก็รับแต่ฝ่ายเดียวเขารู้แล้วล่ะความรัก นะคะมันต้องเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันเขาทำให้คุณเดินจากเขาไปเขารู้แล้วนะว่าเขาผิด ไม่ได้เติมเต็มให้คุณจนทำให้วันนี้เกิดขึ้น นะคะ เกิดขึ้นคือ คุณเดินจากเขาไปเพราะตัวเขาที่ไม่ได้ให้ความรักความอบอุ่นกับคุณนะถ้ากลับมาในใจเขาคิดว่าเขาอยากเป็นครอบครัวคุณบางคนคุยกับคนทางไกลและอายุน้อย นะคะเขามีเยื่อใยกับคุณนะคะไพ่ตรงนี้นะมันมีเยื่อใยเห็นไหมตรงนี้เขายังต้องการคุณนะคะ บางท่านไปขอพรอะไรไว้นะคะควีนถือถ้วย นะพระแม่อุมา พระแม่ลักษมีแล้วก็พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะใบนี้นะ เขาบอกว่าชีวิตเขาไม่มีความหมายนะคะทุกคนคุณมีอิทธิพลต่อใจเขามากเขาเครียดมากเลยตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้ นะได้แต่นั่งเบื่อนั่งเซ็งตรงนี้นะคะ หมอพูดเลยว่าคนนี้มีตัวเลือกเยอะ แต่มันไม่มีความหมายสำหรับเขาเพราะเขารู้แล้วว่าเขาไม่ได้ต้องการใครแล้วทีเนี้ยถ้าที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนดูมีเสน่ห์ แต่ณตอนนี้เมื่อคุณนิ่งเงียบไปทำให้เขาได้รู้ใจตัวเองว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ต้องการใครเลยเห็นไหม คนอื่นมาเสนอให้เขาเห็นไหมคะเต็มไปหมดเลย เนี่ยเขาไม่เอาใครเลยค่ะเขาต้องการคุณค่ะทุกคนหมออ่านตามไพ่นะ นะคะเขาอยากเดินหน้ากับคุณ แล้วให้ทุกคนรู้ ว่าเขาเนี่ย มีคุณอยากออกหน้าออกตาทางสังคมอยากให้ใครรับรู้ว่ามีคุณอยากเดินหน้ากับคุณคุณคือชัยชนะของเขาหมายถึงความรักที่เดินหน้าด้วยกันด้วยความเอาใจใส่นะคะคำว่าชัยชนะ ไพ่วิกตอรี่แห่งความสำเร็จ นะคะไม่ได้แปลว่าชนะแบบเอาชนะค้าคานด้วยคำพูดด้วยกิริยาที่ไม่น่ารักนะหมายถึงเนี่ยค่ะ เขารู้แล้วล่ะว่าเขาต้องเดินหน้ากับคุณด้วยความใส่ใจ ไพ่ตรงนี้นะคะ คุณคือชัยชนะของเขาเลยแหละตอนนี้เขายอมพ่ายแพ้ทุกอย่าง เขารู้แล้วว่าเขาไม่ต้องการใครนอกจากคุณนะคะ <coughs> หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายนะไพ่จะแนะนำคุณอย่างไรบ้าง นะคะ คุณปิดกั้นคุณมีกำแพงกับเขาเนาะมีคนหมู่มากบางคนเชียร์ให้พวกคุณเลิกกันอย่าไปฟังคนรอบข้างนะคะ ให้ดูที่หัวใจเราหมายถึงถ้าเราไปกันไม่ได้ก็มันอยู่ที่เราสองคน <coughs> มีการบล็อกกันไปด้วยหรือเปล่า ตรงนี้นะคะ The Star คุณสวยคุณดูดีช่วงนี้หมอพูดเลยคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองดูดีขึ้น นะคะ ไพ่ตรงนี้นะมีคนแอบส่องคนนะคุณต้องการความรักที่ซื่อสัตย์ คิงถือเหรียญนะ5 ดาบ นะ The Magician เป็นดาวพุธนะคะคน อันนี้คือการสื่อสารหมอว่า ในเร็วๆนี้มีโอกาสได้เคลียร์ใจเพียงแต่คุณดูนะคะ5ดาบ แล้วก็คุณกับเขาลดทิฐิลดอีโก้ลงความสัมพันธ์นี้มันถึงได้ไปต่อนะคะบางท่านคิดถึงกันแต่ไม่ทำอะไรนะหมอขอไพ่ดูนะคะ รีคอนคือสิ่งเก่าๆจะวนกลับมานะคะทุกคนทุกท่าน นะคะ บางคนยังวนลูปเดิมนะ ถ้าคุณคิดว่าเขาคือคนที่ใช่เป็น soulmate ของคุณพวกคุณสื่อถึงกันทางจิตวิญญาณ นะหมอว่า ไม่นานหรอกค่ะเขาจะอดรนทนไม่ไหวหมอว่ามีการติดต่อสื่อสารมาได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเพียงแต่ลดทิฐิลดอีโก้ลงนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามและรับชม random ของหมอมินนะคะถ้าดูดวงส่วนตัวค่าครูหมอก็ทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะตรงนี้นะ ไลน์หมอก็ทิ้งไว้นะสำหรับคนที่ต้องรอคิวได้นะคะตรงนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ